จันทร์พุธศุกร์โอ้เอาหลายสีใช่ไหมคะ โอ้ โอ้ยเดี๋ยวไปให้เพื่อนอีกตัวหายไปไหนแล้วเมื่อกี้ โอ้ยอร่อยถูกปากใช่ไหมลูก โอ้ โอ้ น้องตกใจเสียงเพลงชอบหรือเปล่าสตรอเบอรี่อ่ะลูก โอ้ชอบ ก่อนไม่ทราบว่าเขา มาเร็วมา โอ้ยเดี๋ยวเจ็บขาหรือเปล่า นี่รอก่อนตั้งนานแล้วอ่ะ เพื่อนแสงคุณนานาสวัสดีค่ะที่สวนจตุจักรค่ะ สวนจตุจักรนะคะแคท VIP รถแม่โคสวัสดีค่ะ อะไรข้างหลังเอาตัวนี้ก่อนลูก เพื่อลูกสตรอเบอรี่ <laughs> วันนี้ก่อนไม่อยู่ตรงนี้ไปไหนกันหมด วันนี้อยู่สตรอเบอรี่สวัสดีนะคะคุณ มาลูกมาเอา เขาวิ่งหันหน้าหันหลังมาค่ะแม่แมวงง หลังงงไปหมด เอาสตรอเบอรี่ลูกสตรอเบอรี่นะถูกจ้า เอาเดี๋ยวแมวไม่ว่างอ่านรีบ สตรอเบอรี่ลูก นี่ สตรอเบอรี่น่ารักค่ะ คุณมานิดสวัสดีค่ะขอบคุณนะคะส่งดอกกุหลาบให้แม่แมวขอบคุณค่ะ อ๋อ มาเลยชอบสตรอเบอรี่ใช่ไหมตอนนี้วิ่งหลายรอบแล้วค่ะ ห้าม มารับมาแล้วมานี่มา ลื้อเป่าค่ะลื้อเป่าโซน มาแล้วมาเร็วมา ช้าเอารีบ งับสตรอเบอรี่เลยค่ะ แสดงว่าอย่าตกมานะสตรอลูกเอาอะไรลูก เอาลูกใหม่ค่ะลูกนั้นโยนไว้จะได้ลงมาเก็บกินทีหลัง อ๋อคุณมีทรัพย์ทวีคูณที่สวนจตุจักรค่ะสวนจตุจักรนะคะ วันนี้ขายหมด <laughs> แต่เหมือนเขารู้ล่วงหน้านะคะเมื่อวันที่เขาไม่อยู่ตรงนี้ค่ะ ขากลับแม่แมวมานี้เต็มเลยค่ะมารู้เลยแม่แมวยังงงเขารู้ได้ไงว่าเจ้าหน้าที่มา อาจมาแล้วมาลูกมาเอาอะไรดีเอาถั่วมาเพื่อนบอกไอ้หันถั่วเอ รักใช่ค่ะน้องน่ารักเรียกนานนี่เขาเล็งไว้เลยเอาอะไรดี ใช่ไหมแม่แมว <laughs> สวัสดีค่ะคุณอุ้มบุญ อ๋อหลายสีใช่ไหมคะ อ๋อคุณนาตยาสวัสดีค่ะ คุณหญิงอยู่สวนจตุจักรค่ะสวนจตุจักรกรุงเทพค่ะ เด็กดื้อสวัสดีค่ะคุณเล็กสวัสดีค่ะอ๋อน่ารักค่ะพี่สาวค่ะ พี่สาวน่ารักหรือน้องน่ารักคะ คุณณัฐพลสวัสดีค่ะ คุณวราวุฒิหรือเปล่าคะสวัสดีค่ะแม่แมวคุณพินพินสวัสดีค่ะ คุณไพศาลสวัสดีค่ะอุ้นบุญ กินจนหูบี <laughs> หูลู่ เมื่อวันจันทร์ตัวหนึ่งหูค่ะแม่แมวก็งงๆอ๋อวันนี้มีใช่ค่ะวันนี้มีสตรอเบอรี่มาเร็วอ่ะโอ้ยเหนียวเหนียว โอ้ยอย่าดุอย่าดุกันอย่าดุกันอ่ะมาเล่นไลฟ์มาทุกวัน โอ้ยน้องหมวกกันน็อกกินสตรอเบอรี่ดูน้องหมวกกันน็อกค่ะ ว่าอีกกล่อง กระรอกสวยมากสมบูรณ์ใช่ค่ะ อยู่แถวไหนคะหมายถึงว่าตอนนี้แม่แมวอยู่สวนจตุจักร เจอฝนนี้ค่ะ แล้ว ขอบคุณมากค่ะคุณแนนแนนส่งดอกกุหลาบแม่แมวขอบคุณมากคุณปิ๊กสวัสดีค่ะ อยู่เชียงใหม่ค่ะโอ้ขอบคุณมากค่ะอยู่เชียงใหม่นะคะอากาศดี น้องจะลงมาเยอะเวลาไหนตอนเช้าค่ะกับตอนเย็นค่ะ